สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว มีนาคมมั่งคั่งร่ำรวย ราศีพิจิก ดวงครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงในครึ่งปีแรกกันค่ะ ของท่านที่เกิดในราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แค่ขับเคลื่อนพลังจากดาวอังคาร ดาวประจำตัวของชาวราศีพิจิก ให้พุ่งทะยานไปตามเส้นทาง การโคจรของดวงดาวอย่างระมัดระวังรอบคอบ ก็จะพบดาวพฤหัสบดี ที่จะนำโชคลาภความสำเร็จมาให้ค่ะ ทีนี้เรามาเจาะดูกันในแต่ละเดือนเลยนะคะ มาเริ่มกันที่เดือนมกราคมค่ะ การต่อสู้แข่งขันที่อาจต้องเจอ ซึ่งหากไม่ถอดใจ ไม่ยอมแพ้ ก็จะชนะค่ะ ในเรื่องของงานนะคะ เสนอแผนงานหรือสัมภาษณ์งาน ที่ให้เห็นถึงความคิดที่มีระเบียบชัดเจน จะทำให้สำเร็จอย่างที่หวังค่ะ แต่ไม่ควรเร่งรัด กดดัน เพื่อนร่วมงานให้ทำได้อย่างที่คิดนะคะ เพราะอาจทำให้งานผิดพลาดจนเสียหายได้ ในเรื่องของความรัก หากมีปัญหากัน ก็ควรยอมแพ้ ยอมเสียศักดิ์ศรีที่จะขอโทษ ถึงจะทำให้สัมพันธ์รักราบรื่น และโรแมนติกค่ะ มาต่อกันที่เดือนกุมภาพันธ์นะคะ คิดเร็วทำเร็ว คว้าทุกโอกาสที่เข้ามา ทั้งจากการติดต่อ สัมพันธ์ ที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ ใช้สื่อออนไลน์ หรือเข้าร่วมอบรมสัมมนาที่เกี่ยวข้อง ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่จะนำไปใช้หาเงิน หางานได้อย่างได้ผลดี มนุษย์เงินเดือนอาจได้เลื่อนตำแหน่ง ปรับเงินเดือน ในเรื่องราวความรัก ถึงเดือนมีนาคมจากทุกงาน ทุกกิจกรรม อาจทำให้คนโสดได้พบรัก เจอเนื้อคู่ รักจริงหวังแต่ง ที่พร้อมจะครองคู่อย่างรวดเร็วค่ะ มาถึงเดือนมีนาคมนะคะ มั่งคั่ง ร่ำรวย ที่อาจจะได้มาจากการซื้อขาย จัดการที่ดิน สิ่งปลูกสร้าง หรือมีกำไรจากธุรกิจส่วนตัว กิจการของครอบครัวแต่สำหรับใครที่ว่างงานอยู่ กลางเดือนไปแล้ว หากเวียงแหสมัครงานไปให้เต็มที่ อาจหางานได้อย่างรวดเร็ว ส่วนเรื่องความรัก ให้ระวังเสียงจากญาติสนิทมิตรสหาย ที่หากนำมาเป็นประเด็น อาจทำให้ขัดแย้ง จนทะเลาะวิวาทกับคนรักคู่ครองได้ค่ะ มาถึงเดือนเมษายนนะคะ รักอย่างไม่มีเงื่อนไขที่มีให้กับคู่ครอง บุตรธิดา ไม่ได้ตั้งความหวังให้เขาหรือเธอต้องเลิศเลอใดๆ ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดี ที่จะทำให้ชีวิตรักราบรื่น แต่หากจะลงทุน เริ่มงานโครงการใหม่ๆ หากเชื่อใจคนง่ายๆ อย่างหลับหูหลับตา อาจทำให้งาน ภารกิจที่เพิ่งเริ่มต้นล้มเหลวหากเป็นการเก็งกำไรเสี่ยงโชค อาจทำให้หมดตัวได้ค่ะ สำหรับใครโสดอยู่ หากพบคนถูกใจ ให้เปิดตาให้กว้างๆ ดูให้ดีๆซะก่อน ที่จะทุ่มเทให้ทั้งหมดที่มีนะคะ มาต่อกันในเดือนพฤษภาคมค่ะ พนักงานลูกจ้าง ให้หลีกเลี่ยงที่จะทำนอกกรอบ กติกาขององค์กร เพราะอาจเจออำนาจมืด ที่ทำให้ต้องโยกย้าย เปลี่ยนหน้าที่ หรือออกจากงาน และหากจะเสี่ยงเพื่อหาเงินมากๆ ให้ตรวจสอบให้ดีๆ เพราะอาจได้มากเสียหมด ส่วนเรื่องของความรักจนถึงเดือนมิถุนายน รักซ้อนซ่อนรักที่นอกจากจะทำให้หลงไหลคลั่งไคล้แล้ว ให้ระวัง เพราะอาจจะทำให้บ้านแตก ครอบครัวกระจัดกระจายไม่มีเหลือค่ะ แล้วก็มาส่งท้ายกันที่เดือนมิถุนายนนะคะ ตั้งสติทุกนาที เพราะจากทุกการติดต่อสัมพันธ์ อาจถูกครอบงำ ทำให้สูญเสียมากกว่า ทั้งเรื่องของเงินทอง ชื่อเสียง เสียรู้เสียเปรียบ ในเรื่องงานเนี่ยควรหลีกเลี่ยงที่จะวิ่งเต้น ใช้เส้นใดๆ และเป็นระยะที่เจ้าของ ผู้บริหารอาจเจอเรื่องทุจริตในองค์กร และหากมีสัมพันธ์รักกับพนักงาน ลูกจ้างของตัวเอง ที่เป็นรักซ้อนซ่อนรัก อาจนำเหตุเพศภัยมาให้กับตัวเองได้ จนถึงเดือนกรกฎาคมเลยนะคะ อย่าประมาทค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงครึ่งปีแรก สำหรับท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ